ใครเป็นลูกแม่
มึง
แล้วเจ๊วันเป็นใคร
เออ ก็เป็นลูกเหมือนกัน
อ่ะ ก็ไปลูกเหมือนกันอ่ะ
เออ
แล้วแม่ว่าหนูได้ยังไง
อ้าวกูไม่ได้ว่าอะไรเลย
เออ เออ
เข้าข้างใคร
กูไม่เข้าวังขายกูพูดมันกลาง
เออ
อย่ามาพูด อย่ามาพูด
กูเป็นกลางด้วย
ไม่ต้องกินต่อไปนี้ไม่ต้องกินจะไม่ซื้ออะไรให้กินแล้ว
แม่เลือกเอาว่าว่าอีแหวดไม่ซื้ออะไรให้กินหนูไม่ลุกมาฟังอะแม่
อืม
ไม่ไม่ไม่ซื้อของให้แม่กินอ่ะ กับหนูอ่ะ
เออ
มันมึงไม่อร่อยอะ
ลุกมาฟังพยานมาดูพญานาคกับแม่ตีสาม
มันมึงไม่อร่อย
โอ้โห
มึงเอาไปเลย
แม่ หนูอัดคลิปไว้ด้วยนะ แม่พูดอ่ะ
อยากอัดก็อัดไปดิเห็นจริงๆอะ
แม่ พระเจ้ามาหลวงพระบางนะคะแม่ ไม่ได้ไปเอ่ออะไรนะเอ่อ
คำชะโนด
คำชะโนดนะแม่ แม่ ให้หนูมาดูลุกมาดูพญานาค สีขาววิ่งทั้งคืน
เขาไม่ได้วิ่งเขาเ
เลย
เอ
ลื้อย
เขาอ๋อเขาเกาะเดินเกาะไปเรื่อย
อ เออ
เขาจะเลื้อยไปเขาไม่ได้โกรธเขาเลื้อยไป
เออ แล้วหนูบอกให้ถามเลขแม่ทำไมไม่ถาม
โอ้ถามก็ก็ไม่รู้จะถามยังไง
เออ
ไม่ หนูจะได้สร้างบุญให้เขา
ไปเรียกเจ๊วันเนี่ยเพราะว่ามันหนูไม่คุยด้วยใช่ไหม
ไม่ใช่จะให้เขาดูเขาเห็น
เออ
เออ
ไหม
แล้วให้หนูรู้นะอยากให้หนูเห็น แล้วท่าน
ค่ะเขาปลุกกี่โมงเขาปลุกตอนกี่โมง
ท่านก็ ตีสองครึ่ง
เอา
แล้วเราต้องตื่นใส่บาตรกี่โมง
ตีสี่
แล้วได้นอนไหม
ไม่ใช่ที่เขาออกนะมันจะออกเที่ยงคืนไปแล้ว
จะ
เออ
โอ้โหเที่ยงคืนไปแล้วเลยปลุกไอ้วันตีสอง
อืม
แล้วอ่ะ
คุยคุยจนแบบว่า นี่
โอ้ยก็คุยจะสักพักแล้วอะเขาไม่คุยด้วยนะ
อันนี้เรื่องจริง อันนี้เรื่องจริง เฮ้ยอืมเออ เอออีน้อยอีน้อยอีน้อย พอบอกแม่นอนแม่นอนวานวานวาน
เรียกไอ้วันอยู่นะ วันก็ตกใจใครเรียกวะวันวันเขาเขาไม่ได้เรียกดังนะ นี่นี่นี่
ร้องไห้แล้วเจ๊วานรับผิดชอบด้วย
นี่นี่ นี่
เจ๊วานแม่ร้องไห้เจ๊วานรับผิดชอบด้วย
อ่า
อัดไม่ติด
อัดไม่ติด
ตายแล้วเจ๊วัน แม่หนูตายแล้วเจ๊วัน
อะไรวะ อะไรวะ เฮ้ย จะว่าไปอัดไม่ติดจริงๆนะเนี่ย
นี่ถ่ายเขา
เอา
แต่
ยังไม่ติดเลยตอนเขาเลื้อย
เอาเอาดิ
อ๋ออ๋ออ๋อ
มาเนี่ย
เดี๋ยว เสียงออก
ถ่ายยังไม่ติด
นี่
ได้ยินไหมเราไม่ได้ยิน โอ้ยไม่ใช่เสียงกูอ่ะ
เห็นไหม ไม่ใช่นะ
อืม
ไม่ใช่เสียงกูอ่ะ
แล้วเสียงใครอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
อีแหวดมึงฟังไม่ใช่เสียงแม่มึงแล้วจะเป็นเสียงใคร
หนูไม่คุยด้วย
นี่
หนู หนูโดนตั้งแต่ตีหนึ่งแล้วหนูไม่คุยด้วย
นี่ นี่
หนูไม่เอา
มันต้องใส่ลำโพงแล้วแหละ กูต้องตัดสินแล้วแหละ ใช่ไหม ใช่ไหม ยอมรับยัง
จ้ะจ้ะ
ก่อนก็จะมาจะมีไฟแวบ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 มาก่อนนะบ้านเรามันไม่มีอ่ะบ้านเรามันจะมีเป็นหมอกนะหมอกเหมือนญี่ปุ่นเราอ่ะ มาเนี่ยเป็นฝ้าหมาเบึ้เลยนี่ก็ไม่มีเป็นฝ้า ก็มาเป็นไฟอ่ะ ว่าโนนนิดว่าตรงนี้หน่อยเงี้ยแล้วก็ประเดี๋ยวก็ก็ไหลไอ้ไอ้เป็นก้อนก้อนก้อนมาเลยไม่ไหลเป็นขี้ฝุ่นนะแต่ที่บ้านมาแล้วก็โหคันเหมือนอย่างก็เอาขี้ฝุ่นมาให้อ่ะบนก็ไม่ได้บนก็ไม่ค่อยดีไปอีกเวียนหัวมึนหัวปวดหัวไปอีกสามสี่วันน่ะบอกตอนนี้จะไม่บ่นละเดี๋ยวจะออกไปนอนข้างนอก อย่าตามไปนะว่า.